ผู้ประกอบการเดินรถโดยสาร ทำพิธีแก้บนเซ่นไหว้บวงสรวง บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพยดาอารักษ์ เพื่อช่วยปกป้องรักษาผู้โดยสารพนักงาน พร้อมรถโดยสารที่เดินทางสัญจรไปมา ให้มีความปลอดภัยและแคล้วคลาดจากโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ที่ศาลเจ้าพ่อเขาครึ่ง เขตรอยต่อจังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน เขตอำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน และที่ศาลเจ้าพ่อผาเมือง ถนนน่าน อำเภอบ้านหลวง จังหวัดน่าน ผู้ประกอบการเดินรถโดยสาร บริษัทไทยพัฒนกิจขนส่งจำกัด หรือรถเมล์เขียว สายน่าน พะเยา เชียงใหม่ และสายน่าน แพร่ ลำปาง เชียงใหม่ ได้ทำพิธีแก้บนเซ่นไหว้ บวงสรวง บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพยดาอารักษ์ เจ้าที่เจ้าทาง ศาลเจ้าพ่อที่มีความศักดิ์สิทธิ์ตามเส้นทางเดินรถของบริษัทไทยพัฒนกิจขนส่งจำกัด ที่วิ่งผ่านเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา เพื่อเป็นการขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยปกป้องรักษาผู้โดยสารและพนักงาน และรถโดยสารที่เดินทางสัญจรไปมาทุกวันให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายในการเดินทางทั้งปวง ซึ่งในทุกๆปีทางผู้ประกอบการรถโดยสารได้เปิดบริการขนส่งเดินรถโดยสารเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ใช้บริการรถโดยสารในการสัญจรไปมาระหว่างจังหวัดต่างๆ ครอบคลุมในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานและภาคใต้ ทำให้การเดิน ทางสัญจรของผู้โดยสารได้มีความปลอดภัยจากอันตรายต่างๆในเส้นทางเดินรถของบริษัทกรีนบัสที่วิ่งผ่านทุกเส้นทาง โดยในปีนี้ทางผู้ประกอบการรถโดยสารได้นำเครื่องสังเวย มีหัวหมูไก่ลาบเลือดต้มอ่อนสุราน้ำผลไม้ของหวานหมากพลูบุหรี่มาถวาย ที่ได้บนบานไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาอารักษ์ โดยมีศาลเจ้าพ่อเขาครึ่ง เป็นเจ้าพ่อประตูเมืองของจังหวัดน่าน และเป็นที่เคารพสักการะของผู้เดินทางผ่านไปมา ตั้งอยู่บริเวณริมถนนสาย ร้องกวาง อำเภอเวียงสา บริเวณที่อยู่หลักเขต สองสี่แปดหก ระหว่างจังหวัดน่านและจังหวัดแพร่ และศาลเจ้าพ่อผาเมืองที่อยู่เขตอำเภอบ้านหลวง ทางออกไปจังหวัดพะเยา เหมือนทุกๆปี เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกป้องรักษาคุ้มครอง การสัญจรไปมาให้มีความปลอดภัยและแคล้วคลาด จากภยันอันตรายทั้งปวง และขอให้แคล้วคลาดจากโรคโควิด สิบเก้า อย่าได้เข้ามาในกิจการประกอบการเดินรถโดยสาร และขอให้บริษัทไทยพัฒนกิจขนส่งจำกัด ได้มีความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป News ยี่สิบสี่ สถานีเพื่อประชาชน สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน